สวัสดียามแลงครับ วันนี้คนบนดอยก็ได้รับนี่นะ ซอสกระเพรานะครับนี่กระเพราสะใจ by มิสเตอร์ฮอตเซียเที่ยวสะใจนะครับเนาะ พี่ฮอตเซียเขาก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับสายเดินทางท่องเที่ยวทั่วเอเชียนะครับเนาะ แล้วก็แกชอบกินกะเพรานะครับเนาะแล้วก็สั่งสมประสบการณ์เกี่ยวกับการกินกะเพรามาที่ไหนอร่อยไม่อร่อยก็จดจำมาแล้วก็ตกผลึกนะครับตกผลึกกลายจนมาเป็นซอสกระเพราสะใจนะครับนะก่อนหน้านี้แกไปเปิดร้านที่สวนตุงและโคมเชียงรายเนาะ คนบนดอยก็ไปทดลองชิมมาละเนาะ แต่พี่เขาเสียครับ ส่งซอสกะเพรามาเนื้อลิบองลิบอายไม่ส่งมา <laughs> เนื้อวากิวอะไร <laughs> สงสัยพี่เขาลืมหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่โอ้เล่นครับพี่มิสเตอร์ hotsia เปิดกับชวนไปกินอยู่นะครับแต่เขายังมีเวลาว่างไง วันนี้ก็มาทำกินที่บ้านดีกว่านะครับเนาะเขาก็เป็นยูทูบเบอร์แบบจนๆเนาะเราก็ เนื้อวากิวไม่มีเราก็ใช้เนื้อวาโก้ เนื้อวาโก้คืออะไรนั่นก็คือ แป้งนมนั่นเองนะครับนี่เป็นแป้งนมนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาหมักเจ้าตัวเนื้อ วาโก้ของเราก่อนนะ นี่ แป้งนมนะครับเนาะนมเด้งดึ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 งนะครับเนาะ เดี๋ยวนมสองข้างมาเลยเดี๋ยว นมน้องโตเต้าปะโอสองแกนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องแยกก่อนนะครับเนาะมันจะเยอะเกินไปครับ แยกซ้ายแยกขวาก่อนแล้วก็ทำการมักนะครับเนาะ นี่ครับ ซอสทานมซอสทานม ซอสทานมซอสทานมหน่อย นมขาวๆโดนซอสกะเพราสะใจเข้าไปเป็นไงครับ ทีนี้ ก่อนไปย่างเราต้องเอาจิ้มนะ จิ้มให้ ซอสมันเข้าเนื้อครับ อันนี้ครับ ดูครับชิ้นใหญ่ๆเลย ครับเนื้อวาโก้ของเรา นี่ ย่างเลยครับ ย่างให้มันหอมก่อนนะครับ นี่นะครับเนื้อวาโก้ของเรานะครับนี่ย่างให้ฉ่ำๆฉ่ำๆประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะครับเอ๊ะตะกี้เป็นแมลงนะตอนนี้กลายมาเป็นกลางวันนะครับเนาะเนื่องจากตะวันนะครับพาดอย่างเสร็จเรียบร้อยเนาะกำลังจะชิมไอ้กะเพรา วาโก้นะเนื้อวาโก้นะครับไฟมันดับครับท่านผู้ชมเอาไฟสำรองมาส่องครับแมงกับมาเป้าครับโอ้ภาพกับบางงามบ่เอาดีกว่าครับเนาะวันเจ้าวันนี้ถ่ายใหม่ดีกว่ามา พอดีก็ยังเหลือเนื้อวาโก้อีก1ชิ้นนะครับเนาะแต่ว่าพัดไปชิ้นเดียวนะครับเนาะ นี่คนบนดอยเอาไปย่างก่อนครับเนาะ เดี๋ยวไปย่างก่อนเพราะมันจะได้หอมตั้งนอกครับแล้วเรามาผัดกะเพรากำนี่มันจะได้ความหอมเนาะ ใส่น้ำมันแล้วครับน้ำมันห้อนก็ ใส่พริกลงเลยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับง่ายมากครับแป๊บเดียวเสร็จ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะผมจะใส่เยอะๆเลยนะ ชอบความเผ็ดครับ เนื้อวาโก้ตามลงไปอันนี้ประมาณ1 ขีดนะครับเนาะ ขีดปลายนะครับ หอมเลยไปครับตัวเด็ดของเราซอสกะเพราครับ นี่น่าจะได้ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ โอ้ เข้มข้นเข้มข้นนะครับ ผัดไปเข้าเนื้อสักหน่อยครับ ผมชอบมีน้ำเยอะๆหน่อยขอเติมน้ำซุปสักนิดนึงครับ นิดเดียว นี่พอซอสเข้มข้นมากนะ แล้วผมจะฉีก สูตรผมครับฉีกใบมะกรูดใส่หน่อย ใช้หอมใบมะกรูดด้วย นี่ คล้ายๆกะเพราเซเว่นนะครับเนาะ อันดับสุดท้ายครับใบกะเพราใส่เลย ง่ายๆครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมราดข้าวครับกะเพราเนื้อวาโก้ครับ นี่ครับมาดูความน่ากินครับกะเพราเนื้อวาโก้ครับนี่กินกับนี่มีพริกน้ำปลาด้วยนะครับเนาะ นี่ครับมาลุยกันเลยครับ ครับกินข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชม อันดับแรกเดี๋ยวขอ พริกน้ำปลามะนาวโรยหน่อย ขาดไม่ได้เนาะกินกะเพรานะครับเนาะ ขาดไม่ได้เลยโรยไข่ด้วยโรยไข่ด้วยนี่ไข่แบบเยิ้มๆเลยเนาะ ลุยครับ เสียดายขาดน้ำซุปนะครับเนาะ ชิมกะเพราเนื้อวาโก้ของเราก่อน ขอชิ้นใหญ่ๆหน่อยครับนี่มา นี่ขนาดเติมน้ำซุปไปแล้วนะน้ำยังแห้งนะสงสัยดูเข้าดูดไปแล้วครับ ทำยังไง อร่อยครับ ผมใส่กับใบกะเพราใบ มะกรูดลงไปตัว หอมดีครับ แล้วในตัวซอสของ พี่ฮอตเซียเนี่ย เขาจะมีสมุนไพรอีก หนึ่งอย่างนะครับที่ รับรองว่าท่านผู้ชมไม่เคยกินกะเพรารสชาตินี้จากที่ไหน เป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะ แต่ผมรู้ละแต่เป็นความลับนะครับเนาะไข่นี่ยังมาเกิดนะจัดการไข่ออกก่อนบอก <laughs> จัดการไข่ก่อน จัดการไข่สักครึ่งแกนก่อนครับนี่ ครึ่งแกนแต่ว่าเป็นไข่แดงเต็มๆนะครับเนาะนี่ราดพริกน้ำปลาละทำยังไง ทอดมันต้องซุกนะครับ แตกในปากจ๊อบเลย สมุนไพรตัวเนี้ย มันจะเผ็ด เผ็ดติดลิ้น เผ็ดเจ้าลิ้น แต่ปัจจัยไอ้ตัวนั้นนะ มาล่าเลยอย่างนะของจีนเนาะ นี่เป็นของไทยครับเป็นความลับนะครับเนาะ หน่วยมันยาวๆบอกเลยอ่ะบอกละ <laughs> นี่ไม่ฮอตเซียมันวาวครับ สูตรมันก็ต้องมีสูตรของร้านไปเนาะ แล้วมันจะทำให้รสชาติกะเพราเนี่ยอร่อยเด็ดเผ็ดสะใจยิ่งขึ้น อร่อยกว่า มันจะ ก็อยู่ที่คนชอบเลยมันก็คือจะแปลกกว่ากะเพราที่เขาเคยกินอ่ะแต่ผมว่าอร่อย อ่ะคลุกแล้วนะ คลุกเขาละ คลุกแห้งมาได้นี่วางบนกระมังเนี่ยเอาเบื้องหลังกันได้ทำ <laughs> โต๊ะมัน ที่โต๊ะมันแคบเนาะวางกล้องไก่มันได้ วางไก่แล้วนี่กับโต๊ะละ เอาแล้วเฮ้ยขึ้นจมูกละ เพชรนี่จะเป็นวัดเนาะ เพราะว่า คลุกเลย กะเพราไอ้เนื้อวาโก้เนี่ย หรือไอ้แป้งนมเนี่ยเนาะ ก็บ่ค่อยเห็นใครยะนะเนาะ เนื้อวาโก้ ถ้าเนื้อได้เนื้อวาโก้เป็นงัวเป็นควายสมอทำเนาะแป้งนมงัวเนาะ เนื้อวาโก้เนี่ยจะเป็น ซับใหม่ของวงการอาหารเลยหรือเปล่าเนี่ย เนื้อวาโก้นี่ก็ได้ไอเดียมาจาก ท่านกบเนาะ พี่กบ เปิดมากินเนื้อเปิดบอกเนื้อวากิวผมกินไม่ได้กินเนื้อวาโก้นะ ก็เลยคิดคำศัพท์ใหม่ได้ครับ กินกันไปคุยกันไปเนาะเนี่ย จัดการขายให้หมด พบไปโดนพริกแล้วมัน โดนพริกโดนใบกะเพรา โดนใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเครื่องสมุนไพรในซอส ครบรสครับ อ่ะป๋ากินเนื้อวาโก้ไหม เหลืออีกจานหนึ่งข้างในอันนี้เดี๋ยวพัดเนื้อป่าจาน เนื้อวาโก้ เอาเครื่องโอ้แต่ยังมาเหลือกับพริกนี่ เก่งใจกระเพาะ นะครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับสุดยอด โอเคครับวันนี้ก็อิ่มอร่อยง่ายๆด้วยซอสกะเพรานะครับในของมิสเตอร์ฮอตเซียเที่ยวสะใจนะครับตัวนี้ก็สั่งได้ใน Shopee และ Lazada นะครับตอนนี้ราคาลดลงเหลือ69 บาทนะครับเนาะท่านผู้ชมก็ไปสั่งกันได้ครับ นี่นะ ถ้าท่านกินกะเพรารสชาติเดิมๆที่ท่านเคยกินว่าอร่อยลองสั่งตัวนี้ไปครับมันจะแปลกกว่าเดิมครับเผ็ดร้อนสะใจยิ่งขึ้นครับโอเค ฝากกันไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปของคนบนดอยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไปด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่จะได้รับการแจ้งเตือนนะโอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ